หมอกที่ลงจัดค่ะทำให้ทัศนวิสัยในการขึ้นลงของเครื่องบินนะคะไม่ดีก็ทำให้เครื่องบินโดยสารที่ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นต้องยกเลิกเที่ยวบินในช่วงเช้าจำนวนห้าเที่ยวบินค่ะ โดยผู้สื่อข่าวค่ะรายงานสภาพอากาศที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อเช้าวันนี้นะคะก็พบว่ามีหมอกหนาในหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นโดยเฉพาะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นอุณหภูมิอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็มีหมอกหนาปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ด้วยซึ่งกลายเป็น Talk of the Town ทีเดียวค่ะเป็น Talk of the Town ประจำวันนี้เลยหลังจากที่หลายคนค่ะน้องน้ำฝนคุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยตื่นแต่เช้ามาต่างก็แปลกตาทันทีเมื่อมองไปที่หน้าต่างก็พบว่ามีหมอกเลยค่ะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่นะคะส่วนที่ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นค่ะเครื่องบินโดยสารที่เดินทางมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองเดินทางมาจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่รวมห้าเที่ยวบินด้วยกันเครื่องบินไม่สามารถที่จะลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นได้ค่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เนื่องจากทัศนวิสัยบนทางวิ่งน้อยกว่าห้าร้อยเมตร
อืมค่ะ
ทำให้ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นไม่สามารถให้เครื่องบินลงจอดได้นั่นเองค่ะนั่นก็เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารทำให้สายการบินต่างๆเนี่ยแหละค่ะต้องนำเครื่องบินกลับไปจอดยังต้นทางเพื่อรอให้สภาพอากาศกลับมาสู่ภาวะปกติซะก่อนนะคะทำให้ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปยังปลายทางท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
ค่ะ
คนที่จะเดินทางไปท่าอากาศยานดอนเมืองและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกว่าเจ็ดร้อยคนค่ะต้องรอขึ้นเครื่องค่ะ
ค่ะ ค่ะทางด้านของนายมนูนโดโอยนะคะผู้อำนวยการส่วนพยากรณ์อากาศการบินได้เปิดเผยว่าสภาพอากาศที่หมอกหนาในเช้าวันนี้ค่ะเกิดจากความกดอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงทำให้ลมที่พัดจาก ตะวันออกเฉียงใต้มีความชื้นพัดเข้ามาแล้วปะทะกับอากาศเย็นนะคะประกอบกับอุณหภูมิทำให้เกิดหมอกลงมากค่ะโดยสักประมาณสายๆค่ะหมอกก็จางลงนะคะก็คาดว่าหมอกเนี่ยจะหายไปเรื่อยๆแต่ว่าท้องฟ้าก็ยังคงสลัวสลัวทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ